เราก็เลยคิดว่าอะถ้าเรานอนเที่ยงคืนเนี่ยเราก็ไปตื่นเอาแปดโมงก็ได้อย่างเงี้ยมันก็ครบแปดชั่วโมงเหมือนกันจากที่เคยนอนตื่นเวลานี้ใช่ไหมร่างกายก็จะสั่งไปยังสมองนะครับให้เราเนี่ยตื่นตัวเวลาที่เลทลงมาอีกหรือบางคนเนี่ยถึงกับจัดหนักเลยในมื้อนั้นสามารถบ่งบอกได้เลยว่าคนเนี้ยไม่ใช่สาย healthy แน่นอนใครนะครับที่ชอบนอนดึกแล้วก็มาตื่นสายๆตีหนึ่งตีสองไม่ยอมหลับยอมนอนฟังคลิปนี้ให้จบแล้ววันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูถึงแปดความเสี่ยงของคนที่ชอบนอนดึกตื่นสายเป็นประจำเนี่ยสุขภาพของเราร่างกายของเราเนี่ยจะเกิดเป็นโรคอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันวันหยุดทีไรเนี่ยเราก็อยากจะนอนดึกๆแล้วก็ตื่นสายๆเพราะเรารู้สึกสบายใจใช่ไหมว่าเออวันพรุ่งนี้เราก็จะได้หยุดงานแล้วนะขอนอนแบบดึกๆตื่นสายๆหน่อยก็แล้วกันให้สมกับที่เราเนี่ยอยากจะทำแบบนี้อ่าหยุดความคิดนั้นก่อนนะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะนอนได้ครบถึง หก แปด ชั่วโมงหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้เป็นสิบชั่วโมงแต่การที่เราทำแบบนี้บ่อยๆนะครับการนอนดึกตื่นสายเนี่ยมันไม่ได้ช่วยทดแทนเวลาที่เสียไปหรอกนะครับหลายคนอาจจะคิดอย่างนี้นะครับว่าเอ้ยเราก็ไม่สามารถนอนสามทุ่มสี่ทุ่มได้แล้วไปตื่นเอาเช้าๆอย่างเงี้ยถ้าทำแบบนี้เราก็ไม่สามารถนอนแปดชั่วโมงครบใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าเรานอนเที่ยงคืนเนี่ยเราก็ไปตื่นเอาแปดโมงก็ได้อย่างเงี้ยมันก็ครบแปดชั่วโมงเหมือนกันจะบอกอย่างนี้นะครับว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแถมยังจะเอาโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยมาให้คุณอย่างเบาๆเบาๆเลยก็คือโรคอ้วนนะครับที่ตามมาแน่นอนเลยหลายคนก็อาจจะเข้าใจแบบว่าโรคอ้วนเนี่ยเราก็ต้องกินอาหารเยอะสิใช่ไหมจะมาเกี่ยวอะไรกับการนอนดึกเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับว่าการที่เราจะอ้วนได้มันเกี่ยวอะไรกับการนอนดึกนะครับสำหรับประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยกำลังเข้าใจผิดอยู่นะครับว่าการนอนดึกแล้วไปตื่นเอาสายๆเนี่ยก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกมีงานวิจัยหนึ่งนะครับที่ต้องทำให้เราเนี่ยกลับมาคิดทบทวนใหม่นะครับว่าเออสิ่งที่เราคิดแบบนั้นเนี่ยมันถูกไหมและงานวิจัยที่ผมมาพูดถึงเนี่ยก็พบว่าคนที่นอนดึกตื่นสายเนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับโรคเบาหวานโรคอ้วนลงพุงแล้วก็ภาวะกล้ามเนื้อถดถอยได้เลยมากกว่าคนที่นอนหัวค่ำแล้วมาตื่นเอาตอนเช้าอย่างเงี้ยคนที่นอนหัวค่ำตื่นเช้าเนี่ยจะสุขภาพดีกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าแล้วมันจะเกี่ยวกับโรคอ้วนได้ยังไงก็เพราะว่าคนที่ติดนิสัยนอนดึกเนี่ยอาจจะมีภาวะนอนไม่เพียงพอเกิดเป็นการสะสมนอนไม่พอสะสมแล้วทำให้เกิดอะไรครับทีนี้เกิดการอ่อนล้าอ่อนเพลียและไลฟ์สไตล์ของคนนอนดึกเนี่ยมักจะชอบกินมื้อดึกอีกนะครับกินมื้อดึกแล้วก็ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายอีกและที่ผมพูดเกริ่นมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะทำให้เราเสี่ยงเป็นโรคอ้วน นะครับ กินมื้อดึกแล้วก็ไม่ออกกำลังกาย ซึ่งแน่นอนเราอ้วนแน่นอน จะอ้วนยังไงนะครับ ซึ่งอาจจะเสี่ยงทำให้เราเนี่ยมีภาวะอ้วนมากขึ้นนะครับ และนำพาโรคเรื้อรังอย่างโรคเบาหวานเนี่ยตามมาอีก แล้ววันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง แปด พฤติกรรมความเสี่ยงที่เราอาจจะเจอหากเรายังมีพฤติกรรมนอนดึกแล้วก็ตื่นสายๆเป็นประจำนะครับ เราจะเสี่ยงเป็นโรคอะไรได้บ้างไปดูกัน อย่างที่บอกไปนะครับก่อนหน้านี้นะครับเกี่ยวกับโรคอ้วน คนที่นอนดึกเนี่ยมักจะกินอาหารมื้อค่ำเนี่ยหรือมื้อเย็นเนี่ยในช่วงหลังเวลาสองทุ่มไปแล้ว หากทำแบบนี้บ่อยๆนะครับก็อาจจะเป็นโรคอ้วนได้ และส่วนมากนะครับก็จะกินอาหารสำเร็จรูปมีแคลอรี่ที่สูง บางคนถึงขั้นกับว่าจัดหนักจัดเต็มกับมื้อนี้เลยใช่ไหมบางทีมันควบคุมตัวเองไม่ไหวอะแบบไหลเงี้ยกินไปเฮ้ยมันอร่อยมันยับยั้งไม่อยู่ ก็เลยกลายเป็นขั้นจัดหนักเลย ถ้าลองวิเคราะห์ดูดีเนี่ยร่างกายของเราจะได้รับพลังงานส่วนเกินตรงนี้เข้ามา จะมองเห็นภาพมากขึ้นนะครับ หากเราจัดหนักมื้อนี้บ่อยๆเนี่ยจะเกิดภาวะไขมันสะสมได้นะครับ เพราะว่าพลังงานในจุดนี้เราไม่ได้นำไปใช้ไง เรากินแล้วเรานอนนะใช่ไหม กินแล้วนอนนะครับ มันก็เลยเป็นพลังงานส่วนเกินเข้าสู่ร่างกาย เกิดการสะสมของไขมันทำให้เราเนี่ยอ้วนขึ้นได้นะครับ อีกทั้งถ้าเรากลับมาตื่นสายอีกเนี่ย เราก็จะพลาดมื้ออาหารที่สำคัญไปอย่างอาหารเช้า ซึ่งเป็นมื้ออาหารที่สำคัญที่สุด และก็อาจจะทำให้วันนั้นเนี่ยเราอาจเผลอไปจัดหนักกับมื้อกลางวัน แล้วก็มื้อค่ำในช่วงหลังสองทุ่ม พอจะมองเห็นภาพไหมครับว่าถ้าเราพลาดมื้อสำคัญไปหรือไปกินอาหารที่มันเป็นมื้อที่เราไม่ได้ได้ใช้พลังงานแล้ว มันจะเกิดการสะสมของไขมัน ส่งผลให้เราเนี่ยอ้วนได้ จนกลายเป็นว่านะครับเราได้รับพลังงานจากอาหารเนี่ยมากเกินกว่าความจำเป็นอีกด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่คนนอนดึกที่กินอาหารมื้อดึก แล้วก็เป็นอาหารที่มีน้ำตาลสูงและแคลอรี่สูงเท่านั้นนะที่จะเป็นโรคเบาหวาน แต่หัวใจสำคัญที่การนอนดึกแล้วเราจะเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานยังไงเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าเราเนี่ยพลาดอาหารเช้านะยังไงการทานอาหารเช้าการกินอาหารเช้าเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายในแต่ละวันของเราเนี่ยนำไปใช้ได้เต็มที่ได้เต็มประสิทธิภาพแต่ถ้าหากเราพลาดอาหารเช้าไปแล้ว เราจะเกิดอะไรขึ้น ร่างกายของเราเนี่ยจะต้องการน้ำตาล ส่งผลให้เราเนี่ยรู้สึกอยากกินของหวานๆ เหมือนร่างกายของเราต้องการน้ำตาลในเลือดเนี่ยมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยคนที่นอนตื่นสายก็เลยมักจะเสี่ยงเป็นโรคอ้วน และก็โรคเบาหวานตามมานั่นเอง คนที่นอนดึกบ่อยๆนะครับจะส่งผลให้ระบบย่อยอาหารหรือการดูดซึมอาหารเนี่ยเกิดผิดปกติแล้วมีปัญหา การที่เรานอนดึกเนี่ยจะทำให้การทำงานในระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยผิดเพี้ยนไปหมด นอนดึกแล้วมันทำให้ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยเพี้ยนรวนไปหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะนะครับการทำงานของถุงน้ำดีเนี่ยที่ต้องส่งน้ำย่อยไปให้ลำไส้เล็กเนี่ยเพื่อที่จะช่วยย่อยอาหาร โดยที่เราแบบเราเคี้ยวลงมาแล้วใช่ไหมน้ำดีตรงนี้ก็จะไปช่วยย่อยอาหารทำให้เราเนี่ยเกิดการดูดซึมอาหารได้ดีมากขึ้น แต่เรานอนดึกเนี่ยมันทำให้ระบบตรงนี้ มันรวนไง แต่ถ้าหากระบบตรงนี้เนี่ยมันเกิดมีปัญหา มันก็จะทำให้ระบบย่อยอาหารในส่วนเนี้ยเราย่อยจากการเคี้ยวมาแล้ว ระบบย่อยในร่างกายของเราเนี่ยมันเกิดรวนผิดเพี้ยนไป มันก็เลยจะทำให้ขาดสมดุล และถ้าหากเป็นแบบนี้บ่อยๆเป็นประจำเนี่ยจะทำให้ระบบการย่อยอาหารตรงนี้มีปัญหาเรื้อรังตามมานะครับ ทุกคนเคยเจอปัญหานี้ไหมแบบอยู่ดีเราก็ปวดหัวขึ้นมาดื้อๆเคยสงสัยไหมครับผมผมจะพูดให้เห็นภาพมากขึ้นว่าอาการปวดหัวของเราเนี่ยเกิดจากการไหลเวียนเลือดภายในร่างกายของเรานะหากระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายของเราเนี่ยเกิดการผิดปกติจะทำให้เราเนี่ยอยู่ดีๆก็ปวดหัวขึ้นมาได้ดื้อๆเหมือนกัน แล้วการที่เรานอนดึกตื่นสายมันส่งผลยังไงกับการที่เราอยู่ดีก็ปวดหัวเพราะจริงๆแล้วนะครับอุณหภูมิร่างกายของเราและการไหลเวียนเลือดภายในร่างกายเราเนี่ยจะปรับเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของแสงภายนอกนะแล้วอุณหภูมิของแสงภายนอกเนี่ยมันเป็นยังไง ปกติหากเราตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราได้มาเจอแสงแดดอ่อนๆร่างกายของเราก็จะเกิดการคุ้นชินกับการปรับสภาพนะครับกับแสงแดดอ่อนๆแต่ถ้าหากเราตื่นมาในช่วงสายๆแล้วก็มาพบเจอกับแสงแดดที่มันจ้าๆที่มันรุนแรงอย่างเงี้ยการปรับตัวของหลอดเลือดภายในก็จะผิดเพี้ยนไปด้วย อย่าลืมโจทย์ของเราว่าปวดหัวเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยการปวดหัวเนี่ยเกิดจากระบบไหลเวียนเลือดภายในของเราทำให้เราปวดหัวขึ้นมา แต่ถ้าหากเราตื่นสายขึ้นมาเนี่ยแล้วมาเจอกับ แสงแดดจ้าๆแสงแดดรุนแรงเนี่ยก็อาจจะทำให้ระบบหลอดเลือดภายในร่างกายของเราผิดเพี้ยนไปด้วยนะครับเราเจอแสงแดดจ้าๆเราเจอแสงแดดรุนแรงทำให้หลอดเลือดเราเนี่ยขยายตัวขึ้นเพิ่มความเร่งอัตราสูบฉีดเลือดในร่างกายของเราเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยก็พยายามจะปรับอุณหภูมิให้เท่าๆกับ อุณหภูมิภายนอกที่เรากำลังเจออยู่ตอนนั้นและนะครับกระบวนการนี้เนี่ยอาจทำให้เรารู้สึกมึนหัวแล้วก็ปวดหัวได้ในที่สุด ทุกคนเคยเป็นแบบนี้ไหมเวลาเรานอนตื่นสายขึ้นมา เวลาเราตื่นมาสายๆเนี่ยเราก็จะขี้เกียจลุกออกจากที่นอนแล้วก็กลิ้งอยู่แบบนั้นน่ะหรือบางคนถึงขั้นนอนจมอยู่บนเตียงแบบนั้นทั้งวันเลย ซึ่งถ้าหากเราเป็นแบบนี้บ่อยๆเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงให้เราเนี่ยมีภาวะกล้ามเนื้อถดถอย จนรู้สึกไม่อยากทำอะไรรู้สึกขี้เกียจ ยิ่งถ้าหากเราไม่ชอบออกกำลังกายด้วยแล้วเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลย ซึ่งก็มีแนวโน้มนะครับของคนที่ชอบนอนดึกตื่นสายเนี่ยก็มักจะไม่ชอบเคลื่อนไหวร่างกายอยู่แล้วเป็นปกติด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้เราเกิดอาการเฉื่อยชาขึ้นได้ แล้วก็กล้ามเนื้อของเราถ้าหากเราไม่ขยับร่างกายบ่อยๆเนี่ยอาจจะส่งผลร้ายแรงมากไปกว่านั้นได้เลยนะ ลองไปเสิร์ชดูกันก็ได้นะครับ อวัยวะภายในร่างกายของเราเนี่ยมันมีเวลาทำงานแล้วก็มีเวลาพักผ่อนเหมือนกัน โดยเฉพาะตับกับไตนะครับสองอวัยวะเนี้ยสำคัญนะครับ ต้องการเวลาพักผ่อนนะครับ ตามเวลาหลับเวลานอนของมนุษย์ปกติเลย ถ้าหากว่าเราถึงเวลาที่ต้องพักแล้ว แต่ตับกับไตยังไม่ได้พักเนี่ยเราก็จะรู้สึกอ่อนล้าได้ หรือที่ศาสตร์การแพทย์ของจีนเรียกว่าภาวะหยินของตับพร่องหรือไตเนี่ยพร่องนะครับ จนทำให้เกิดการเสียสมดุลหรือขาดสมดุลมันไม่เท่ากันนะครับ ส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพแย่ลง ก็จะส่งผลให้เราเนี่ยป่วยง่ายขึ้น หรืออาจจะทำให้ระบบการทำงานของไตเนี่ยมีปัญหา ผมร่วง กระดูกและฟันเนี่ยอาจจะมีการอ่อนแอได้ คนที่ชอบนอนดึกและตื่นสายในวันหยุดเป็นประจำเนี่ยพอตื่นเช้ามาวันจันทร์ที่จะต้องไปทำงานเนี่ยกลับรู้สึกอึนๆ เนื่องจากรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเรารู้สึกเหมือนนอนไม่พอ ทั้งๆที่เราก็นอนปกติอะนะ เพราะในช่วงที่เรานอนดึกตื่นสายในวันหยุดเนี่ยเวลานะครับในร่างกายของเราเนี่ยจะถูกปรับเปลี่ยนไปทีละนิด จากที่เคยนอนตื่นเวลานี้ใช่ไหมร่างกายก็จะสั่งไปยังสมองนะครับให้เราเนี่ยตื่นตัวเวลาที่เลทลงมาอีก สมองจะสั่งการร่างกายสั่งไปสมองสมองสั่งการกลับมาสู่ร่างกายให้เราตื่นตัวเลทลงมาอีก ส่งผลให้วันที่เราต้องตื่นเช้าไปทำงานเนี่ยแต่กลับต้องมาเจอความผิดปกตินี้นะครับที่สมองเนี่ยต้องสั่งให้ร่างกายเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะทำงานตรงนี้ จนเกิดการงัวเงียนะครับรู้สึกเหมือนนอนไม่เต็มอิ่ม ไม่พร้อมที่จะเรียนรู้ไม่พร้อมรับนะครับรวมไปถึงนะครับทักษะในการตัดสินใจเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ลดลงด้วยนะครับ ผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยอาริโซนานะครับพบว่าการนอนและตื่นที่ผิดเวลานาฬิการ่างกายของเราเนี่ยจะเพิ่มโอกาสเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเพิ่มขึ้นเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นักวิจัยเนี่ยก็ยังอธิบายต่อไปอีกนะครับว่าการนอนดึกตื่นสายของบางคนเนี่ยไม่ใช่การนอนที่ได้คุณภาพ เพราะโดยธรรมชาติเนี่ยร่างกายของเราเคยนอนตื่นเวลาไหนบ่อยๆเนี่ยก็มักจะสะดุ้งตื่นเวลานั้นเวลาเดิม หากวันไหนที่คุณตั้งใจจะตื่นสายๆเนี่ยแต่ดันสะดุ้งตื่นตอนเช้าตามเวลาที่ เราเคยตื่นเนี่ยเราก็พยายามจะกลับไปหลับต่อนะแต่เราก็หลับไม่สนิทนะครับเพราะเราเคยตื่นเวลานี้ไงก็จะส่งผลให้เราเนี่ยมีอาการอ่อนเพลียมีอารมณ์หงุดหงิดง่ายและกระทบมาถึงความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจได้ในที่สุดคนที่รักสวยรักงามเนี่ยนอกจากนี้นะครับการนอนดึกตื่นสายเป็นประจำเนี่ยอาจส่งผลร้ายในด้านนี้ได้ด้วยนะเพราะว่าอะไรหากระบบภายในร่างกายของเราในหลายๆส่วนเนี่ยมีอาการผิดปกตินะครับโดยเฉพาะระบบการย่อยการขับถ่ายที่ผิดปกติเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดูหมองคล้ำได้เลย สามารถบ่งบอกได้เลยว่าคนนี้ไม่ใช่สายเฮลตี้แน่นอนนะครับเห็นไหมการนอนดึกตื่นสายเนี่ยจะส่งผลในหลายๆมิติมากนะครับตั้งแต่โรคอ้วนเบาหวานระบบภูมิคุ้มกันผิดปกติระบบย่อยอาหารมีอาการปวดหัวนะครับเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดจนไปถึงด้านความสวยความงามเลยนะครับจนทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดอาการผิดปกติรวนนะครับส่งผลให้อวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ย ผิดเพี้ยนไปหมด ก็สามารถปรับเปลี่ยนเวลานอนนะครับให้นาฬิกาในร่างกายของเราเนี่ยได้จดจำนะครับว่าเวลานอนเรานอนปกติตรงเวลานะเวลาสามทุ่มสี่ทุ่มอย่างเงี้ยตื่นมาก็ ตีห้าหกโมงอย่างเงี้ยหรือเจ็ดโมงอย่างเงี้ยมันเป็นเวลาที่ฟ้ากำลังเปิดแสงแดดอ่อนๆออกมาให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับร่างกายของเราก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูได้นะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสี่ยงเป็นโรคเรื้อรังตามมาได้นะครับ